นาคีนาคาเป็นเทวดากึ่งเดรัจฉาน บันทึกเป็นตำนาน ในพุทธกาลพระไตรปิฎก อันข้าพเจ้าจะนำมากล่าวสาธก มิได้พูดโกหก ยกมาเล่าสู่กันฟัง นาคีนาคากายาเป็นงูบนหัวมีงอน อยู่วิมานนคร มีฤทธิร้อนพละกำลัง มีมนต์มายาคาถาอาคมคงคลัง บางต้นดูร้ายน่าชัง บางก็เป็นพญานาคทรงศีล ร่างกายเป็นงูเวลาสมสู่และหลับไหล มีฤทธิ์นิมิตกายเป็นมนุษย์หญิงชายมาเดินดิน ศัตรูอาฆาตเป็นพระยาครุฑเจ้าปักสิน เจอกันเมื่อไรต้องจิกกิน เหล่าพวกนาคินหวั่นกลัว นาคีนาคาแบ่งเป็นจำพวกมีสี่ชนชั้น มีบุญญาลดหลั่น เป็นเพราะเวรกรรมตามมาพันผู สร้างบุญไว้มากเจือด้วยโทสะเมามัว บาปบุญที่ติดตัว สนองมาให้เป็นชนี เป็นกรรมนำไปให้สัตว์เวียนว่ายวัฏฏะสงสาร อย่าว่าแต่นาคเลยท่าน อันพวกเรานั้นก็ไม่อาจหนี เวียนว่ายตายเกิดมาแล้วเป็นโกฏกับปี บางชาติเป็นเปรตผี บุญดีเป็นเทวดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ การเกิดในภพไตร เพราะมีกิเลสและตัณหา เมื่อก่อเกิดกายก็มีความตายเป็นธรรมดา จะเป็นนาครุฑทรงฤทธา สุดท้ายก็ตายตามกรรม